ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการตะลุย จีแบค กับอาจารย์ก้าวครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับในประเทศกัมพูชานะครับในวันที่สองนะครับซึ่งบรรยากาศอย่างที่บอกครับวันนี้ตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ รับประทานอาหารกันที่โรงแรมนะครับหลังจากนั้นครับเราก็ได้ไปดูโกดังขนถ่ายสินค้านะครับเหมือนกับเป็นเมืองท่านะครับของที่นี่เขาบอกว่าในประเทศกัมพูชาที่นี่เป็นเมืองขนถ่ายสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศกัมพูชานั่นเองนะครับหลังจากนั้นครับพอแล้วเราก็ได้ไปเดินชมนั่งรถเที่ยวดีกว่าเรียกว่านั่งรถเที่ยวบรรยากาศนะครับในบริเวณของ จังหวัดศรีหนุวิลนะครับซึ่งได้เห็นภาพบรรยากาศต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราคงได้เห็นครับว่าภาพบรรยากาศอันนี้เป็นยังไงครับจากนั้นเมื่อช่วงประมาณตอน ตอนบ่ายๆจบจนถึงเย็นนะมีการประชุมร่วมกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็พาไปเที่ยวพาไปดูบรรยากาศในเมืองพาไปเที่ยวทะเลต่างๆนะครับไปดูหาดต่างๆนะครับ
มีเค เอฟซีด้วยแหละ
มี เค เอฟ ซี ด้วยนะครับแล้วมีอะไรอีก
ซี พี
ซี พี
ร้านพิซซ่าก็
ไม่มี
ซี พีไม่มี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 
มีกูเห็น
ม
พิซซ่า
ี
เห็นซี
โหแบบ
พี ก็มี
แล้วที่สำคัญที่สุดครับก็คือตั้งแต่มาประมาณสองวันนี้มีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่เคยเห็นนั่นคือไฟแดง และนี่เพิ่งเคยเห็นไฟแดงเป็นครั้งแรกครับ
รถการจราจรเขาไม่ติดเลย
ซึ่ง ซึ่งเอาง่ายๆไฟแดงบ้านเราเป็นเป็นเสาต้นกลมเนาะที่นี่เป็นต้นเหลี่ยม อ่าโอเคครับงั้นยังไงเดี๋ยวพาชมภาพบรรยากาศกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้เราจะพาไปดูโรงเรียนไอเดียซอสกันนะครับโอเควันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ស្ដីរាត្រីឈប់បងរេរបាក់សីក្អាកអើយ។